ช่วง Daily Expert
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ Daily Expert ของเราช่วงนี้นะคะ เราอยู่กับครูพลอยนะคะ นักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่จะสอนท่าต่างๆ ให้พวกเราเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณขา เพื่อที่เราจะสามารถไปทำกิจกรรม แล้วก็ยืนได้นานขึ้น แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บและอาการปวดด้วย เมื่อกี้เป็นการสร้างกล้ามเนื้อไปสี่ท่าไม่รู้คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าเรามาให้ครูพลอยทบทวนกันดีกว่า
ได้ค่ะ
ทำไมเบรกเร็วๆคะครูยังไม่หายเหนื่อยเลยกลับเข้ามาแล้วเหรอคะเนี่ย
<laughs>
อ่าเมื่อกี้สี่ท่านักเรียนทั้งหลายจำได้ไหมคะ เก้าอี้หายไปแล้วท่าแรกนี่เราต้องยกขาไปข้างหลังจริงๆต้องจับเก้าอี้หรือเราลองจับจับให้คนเป็นหลักได้ไหมคะครูพลอยทำก่อนอ่ะให้พี่แดนเป็นกำแพงอ่าท่าแรกนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่แนนเป็นกำแพงเนาะ อ่า อ่าท่าแรกนะคะ ยืนแยกวางขาเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆถอยเท้าไป
อย่างนี้อ่าหลังตรงนะคะ
อ่า ก็มั่นคงได้เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ใช้เก้าอี้
ค่ะ ได้อยู่แสดงว่าหลักหลักแข็งแรง
อ่า ใช่หลักแน่น
เป็นเสากิโล
<laughs> ใช่ค่ะอ่ะได้ค่ะ
แนนลองบ้างอ่ะ อย่างนี้ปะคะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
งอเข่าเล็กน้อยอ่าอย่างนี้เห็นไหมบอกแล้วว่าออกกำลังกายกับคู่รักได้เนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
เป็นการเสริมหรือว่ากระชับความสัมพันธ์ได้ อันนี้ท่าที่หนึ่งนะคะก็ท่าที่สอง
ใช่ค่ะ ท่าที่สองจะเป็นสควอตค่ะอ่า
ค่ะ สควอตจับจับกันไหมคะ
อ่าอันนี้สควอตคู่ได้ค่ะอ่ะ
จับกันยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยอะคุณผู้ชมนี
หาแฟนหรือหาเพื่อนก็ได้ค่ะสควอตกัน
่ นี่ท่านี้นันเคยเห็นใครทำใช่ไหมคะพี่ก้อยพี่ตูนตอนเขาไปวิ่งอะเขาก็ต้องมีเกือบยืดยืดกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้เนาะสควอตนะคะอ่าหรือจะทำเองคนเดียวก็ลงไปอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบนี้อ่ะท่าที่สาม
ท่าที่สามจะเป็นเล็กลังเนาะ
เล็กล้างค่ะ
อ่าก้าวขามาด้านหน้า
ค่ะ
ขาหลังไว้ไกลๆเลย
ปึ๊บขึ
อ่ามือเท้าเอวทิ่มลงเข่าทิ่มลงและดันขึ้นอ่า
้น ทำให้ครบทั้งสองข้างค่ะ
ใช่ค่ะโอเคสุดท้ายจะเป็นฟูลแพง
สุดท้าย ฟูแพลงอ่า
อ่าหลังตรงแต่ถ้าทำคู่เพื่อนอาจจะยกมือมาแล้วแตะกันได้เลยค่ะ
โอ้ โห
แล้วก็ลง
เฮ้
อ่า
ตายก่อนค่ะตายก่อนท่านี้นะคะอ่าแบบนี้ก็ได้ยี่สิบวินาที
โอเค ใช่ค่ะ
ก็ทั้งหมดที่ให้ทำไปก็ประมาณท่าละสามเซตนะคะสี่ท่านะคะจากนั้นเนี่ยครูพลอยบอกว่าเมื่อเราสร้างกล้ามเนื้อแล้วเราควรจะยืดเหยียดด้วยวันนี้เลยมีท่ายืดเหยียดผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณขามาให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีท่าอะไรบ้างคะ
อ่าจะมีสามท่าเนาะเดี๋ยวขอท่าแรกเป็นอ่าท่าก้มแตะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยืนแยกเท้าเท้าช่วงสะโพกเหมือนเดิมแล้วก็ก้มลงไปตรงๆเลยค่ะอ่าปลายมือแตะปลายเท้านะคะท่านี้ก็จะยืดบริเวณหลังล่างแล้วก็รวมไปถึงต้นขา
ค่ะ
แล้วก็น่องด้วยค่ะ
ทำไมครูพลอยก้มได้เยอะจังอะคะ นั่นติดนั่นติดพุงเหรอคะ
<laughs> อันนี้ อันนี้ต้องทำไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อแค่นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ค้างไว้ถูกต้องค่ะ
ทำตัวผ่อนคลาย แต่จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมถ้าลองทำตามเราเนี่ยตรงเนี้ยมันยืดเลยเนาะครูพลอยเนาะเขาเรียกน่องน่องข้างหลังใช่น่องเนี่ยยืดมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ น่อง อ่าทำประมาณ ยี่สิบ วินาทีถึง สามสิบ วินาทีก่อนได้ค่ะ
อ่าสมมติครบแล้ว
โอเค
ก็ทำสักสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะทำสามครั้งเหมือนกันก็ได้ค่ะ
สามครั้งโอเคอ่ะยืดเหยียดท่าที่หนึ่งผ่านไปท่าที่สอง
อ่าท่าที่สองจะเป็นยืดเหยียดต้นขาด้านหลังเนาะ
ค่ะ
ยื่นเท้าออกมาหนึ่งข้าง กระดกส้นเท้าขึ้น อีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
เท้างอ แล้วก็ค่อยพับตัวลงหลังตรงค่ะ อ่าแล้วค่อยๆมือก็ค่อยไล่ไล่ไปแตะ ค่อยๆแตะปลายเท้า ถูกต้องค่ะ หลังตรงท่านี้จะยืดต้นขาด้านหลัง แล้วก็รวมไปถึงน่องด้วย
ตึงมาก ตึงมากคุณผู้ชมตึงมากแสดงว่าเรากล้ามเนื้อเราตึงมาก
ใช่ค่ะ กล้ามเนื้อตึง
โอ้ยตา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 ย
เดี๋ยวลองเปลี่ยนข้างบ้าง
เซขออีกท่าขออีกท่าค่ะอ่า
อ่ากระดกส้นเท้าขึ้น งอเข่าอีกข้าง
ค่ะ
แล้วค่อยๆพับตัวลง หลังตรง
อ่า
อ่ากระดกก้นขึ้น ให้หลังตรงนะคะ โอเค
ตายแล้วยากจังเลยท่านี้ทำไมยากจัง
ใช่
balance ไม่ดี
ต้องต้องต้องล็อกตัวเองนิดนึง
อ่า โอเคค่ะท่านี้ทำกี่ครั้งคะ
โอเคค่ะ ท่านี้ก็สามครั้งเหมือนกัน แต่ว่าครั้งละประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีได้ แต่ถ้าใครเมื่อยมากกว่านี้ สามารถทำค้างไว้ถึงหนึ่งนาทีได้เลยค่ะ
โอ้อ่ะท่าสุดท้ายค่ะครูพลอย
ท่าสุดท้ายจะเป็นการยืดน่องนะคะอ่า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนขอพี่แนน
หลักกิโลเหรอคะ
อ่า เป็นกำแพงเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วดึงไว้เนาะ อ่าก้าวเท้าไปเหมือนเล็กล้างเลย แต่ส้นเท้าชิดติดพื้น อ่าโดยเพื่อนอีกคนหนึ่งดึงถอยหลังไปได้ค่ะ
อืม แน่นดึงเหรอคะอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะอ่า ใช่เลย
โอ้
ส้นเท้าเราก็จะตึงแล้วก็รวมไปถึงน่องด้วย
อ๋อ ค่ะ
ในขาด้านหลัง
อ๋อแล้วแต่หลังก็ต้องตรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลังก็จะต้องตรง
ไหนนั่นลองบ้างคุณพลอย
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่
อย่างนี้
พี่แนนดันมาดีกว่าอ่ะ
อ๋อปกติดันกำแพงโอเค
ใช่ค่ะดันกำแพง
อ่ะแล้วก็เท้าให้ติดพื้นทั้งสอง
ใช่ค่ะที่จริงทำสองคนได้เลย
อุ้ยอย่างนี้ดี
อ่ะดันสู้กัน
การสู้กันคุณผู้ชม
ก็จะยืดน่องไปในตัว
ยืดมากเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดปกติเวลาเล่นฟิตเนสเสร็จเนี่ยเนาะเทรนเนอร์จะให้เราทำท่านี้แต่ว่าดันกับกำแพง
ใช่ ค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้แบบยืดน่องข้างหลังแบบสบายมากขออีกข้างขออีกข้าง
ถ้าไม่มีดันกำแพงสามารถดันกับเพื่อนได้เหมือนกัน
ตั้งแต่ทำมาท่านี้สบายสุดเลยค่ะคุณผู้ชมเอ
<laughs> อ่า
อเออ
ก็ดันสู้กันนะคะ
คิดซะว่าคุณกำลังปล่อยพลังจักรวาลเอออ่าโอเคทั้งหมดเจ็ดท่าในการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็สามท่าในการยืดเหยียดหรือว่าผ่อนคลาย
<laughs> อ่า ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าเราทำทั้งหมดเนี่ยเราควรจะทำเป็นประจำขนาดไหนอะครูพลอยถึงจะได้ผลนะคะ
คือที่จริงสามารถทำได้ทุกวันเลย ก่อนตื่นนอนมาอย่างเงี้ยค่ะทำได้เหมือนกัน
ค่ะ
ก่อนเข้านอนก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
อื มทำได้เท่าที่คุณต้องการและคุณขยันพอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วมันมีข้อควรระวังอย่างไหนหรือแบบใครที่จะต้องระวังเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับอันนี้เนาะก็จะมีการก้มการแอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็อยาก
ม
ให้คนที่แบบมีโรคของเกี่ยวกับกระดูกสันหลังเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่าควรปรึกษาแพทย์ก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยทำอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ คือถ้าใครมีข้อจำกัดทางกายหรือว่าสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ปรึกษาหมอก่อนว่าทำท่าเหล่านี้ได้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีแล้วก็ต้องยืนนานๆ ปวดตึงอะไรอย่างเงี้ย ทำเลยดีกว่าใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะทำได้เลยค่ะ
อ่ะ ที่สำคัญก็คือจะต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอเนาะ เพราะไม่ใช่ทำวันนี้แล้วก็อีกห้าวันมาทำโอ้
ถูกต้องค่ะ ไปทำไม
แล้วถ้าเราปล่อยไว้นานๆ สมมติเราปล่อยให้อาการปวดมันเรื้อรังเรายืนตลอดแต่เราไม่ทำพวกนี้เลย มันจะอันตรายมากไหมคะ
ก็อันตรายเหมือนกันอย่างที่อย่างที่กล่าวมาก็คือแบบอาจจะส่งผลไปถึงการแบบเส้นเลือดขอดหรือรวมไปถึงข้อเสื่อมไปเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าเลือดเป็นการไหลเวียนไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ โห ค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่มีอาการปวด อาการตึงนะคะ หรือว่าต้องยืนนานๆ ก็อย่าลืมนำไปบริหารร่างกายกันนะคะ มีทีมงานถามมานะคะ ว่า เอ๊ะ นี่แฟนหนูน้ำหนักตัวมาก แฟนหนูสามารถทำตามท่าที่คุณครูสอนไปได้ไหม
ทำได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงหรือคนดูแลรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะ
ทำได้เหรอคะ ค่ะ อื
ที่จริงในท่าก้มตัวอะไรอย่างเงี้ยทำได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าติดพุงที่จริงพุงไม่ใช่ปัญหาเลย
ม ค่ะ <laughs> ท่าเมื่อกี้เหรอคะ เหรอ คนอ้วนก็ทำได้เหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ค่อยๆลงดีกว่าคือที่จริงบางทีคนอ้วนบางทีเคยเห็นมาอย่างเงี้ยค่ะก้มตัวได้ดีเหมือนกันเลยมันขึ้นอยู่กับความอ่อนตัวหรือความอ่อนความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ
ค่ะ ใช่ใช่ อันนี้ถูกต้องเลยนะคะ แล้วคนอ้วนบางคนนี่พลิ้วกว่าคนผอมอีกอะ <laughs> ยังไงก็ฝากเอาไว้สำหรับท่าออกกำลังกายสำหรับคนที่ยืนนานๆนะคะอ่ะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณครูพลอยนะคะ ที่มานำเสนอท่าทางดีๆให้พวกเราได้ออกกำลังกายการสำคัญมากๆก็คืออย่าลืมเอาไปทำตามไว้ให้ครูพลอยฝากสักนิดนึงดีกว่าสำหรับใครที่อาจจะมีไลฟ์สไตล์ในการยืนนานๆเขาควรปฏิบัติตัวอย่างไรให้ห่างไกลจากอาการปวดต่างๆคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ คือการออกกำลังกายแบบนี้นะคะที่อย่างพี่แนนพูดไปก็คือก็ควรจะทำบ่อยๆนะคะอ่าไม่ใช่แบบทำห้าวันแล้วพักไปคือกล้ามเนื้อก็จะกลับมาตึงตัวเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ท่าที่ให้ไปสามารถทำได้ตลอดเลยเพื่อลดอาการเสี่ยงที่เกิดที่กล่าวมาข้างต้นเนาะค่ะแล้วก็อยากแนะนำเพิ่มให้ออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ได้หรือว่าทำอะไรก็ได้ให้เลือดเลือดไหลเวียนได้ดีอาการเจ็บปวดหรือว่าอาการเส้นเลือดขอดหรือรวมไปถึงแบบอาการข้อต่างๆที่จะส่งผลต่อความเสื่อมเนี่ยค่ะจะลดน้อยลงเหมือนกัน
อ๋อเอออันนี้ดี อันนี้แบบเป็นเทคนิคที่ดีนะคะ ก็คือเราทำเอาไว้เพื่อลดความเสื่อมแล้วก็ลดความรุนแรงของอาการ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ที่ครูพลอยพูดมาคำนึงนี่เวลายังเหลือขอสักท่าได้ไหมที่แบบคนที่เป็นพวกเส้นเลือดขอดอะท่าไหนที่มันจะทำให้เลือดไหลเวียนดีเนี่ยจะได้ทำทุกวันนี่มันเริ่มขอดมากแล้วเนี่ยตอนนี้มีไหมคะสักท่าหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า อ่ะ อ่ะท่าหนึ่งเนาะจะเป็นการเขย่งแต่เขย่งอันเนี้ยจะโล้ตัวไปข้างหน้านิดนึงแล้วก็ถอยมาข้างหลัง
ค่ะ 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 อุ้ยทำยังไงเนี่ยทำอย่างนี้เหรอคะปึ๊บอ๋อ
อ่ะ เขย่งไปข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆโล้มาข้างหลังนิดนึงอันนี้ก็จะได้ทั้งกล้ามเนื้อน่องแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าแข้ง
อุ้ยนี่ทำตามกันใหญ่เลย ตากล้องตากล้องไปอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เหมือนแบบเหมือนพวกจะปล่อยพลังอย่างนี้เลยเนาะเนาะครูพลอยเหมือนแบบพวก
ใช่ค่ะ ค่อยๆทำช้าๆถูกต้อง
อันนี้เยอะไป <laughs> เอาใหม่ไปข้างหน้า
<laughs> อ่าแล้วก็ค่อยๆถอยมาข้างหลัง
ค่ะ ถอยมาข้างหลังแล้วไปที่
ใช่ค่ะ
ข้างหน้าไปที่
อ่า
ปลายเทาข้างหลังไปที่ส้นเท้าอ๋อ
ไปนิดเดีย้วใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อันนี้ช่วยเรื่องเส้นเลือดขอด
ใช่ค่ะส่วนหนึ่ง
อุ้ย ซึ่งอันนี้เนี่ยอยู่ที่ออฟฟิศก็ทำได้นะคะอ่ะวันนี้เราได้ท่าบริหารร่างกายกันไปแล้วสำหรับใครที่ยืนนานๆมีอาการปวดอาการตึงแล้วก็ป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อมอย่าลืมไปปฏิบัติตามนะคะวันนี้สนุกสนานและได้ความรู้เยอะมากๆเลยขอบคุณคุณครูพลอยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลาหมดเกลี้ยงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาติดตามรายการ Rama Square กันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สดๆแบบนี้นะคะวันนี้เราสองคนขอตัวไปออกกำลังกายต่อนะคะสวัสดีค่ะ